เอากัดดูสิเห็นไหมดังกึดเลยมันจะกรอบมีความกรอบขึ้น หวานไหมสวัสดีเพื่อนๆ คลิปนี้เดี๋ยวพาไปดู พาไปดูนาโนเก็บฝรั่ง มันเป็นฝรั่งไส้แดงนะ มีชื่อว่าฝรั่งหงเปา หงเปาซื้อ นาโนไม่รู้จัก เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวให้นาโนเก็บแล้วนาโนกินนะ เพราะนาโนชอบกินไหม ชอบกินฝรั่งเนาะมาดูที่
ไปดีๆก็ไป
เดี๋ยวมาเก็บลูกนี้กันนะ นาโนไม่กล้าเก็บ นาโนกลัวมด นี่ได้มาแล้ว ลูกใหญ่นะ ลูกนี้อร่อยแน่นาโน เอาหันให้เพื่อนๆดู นี่ครับเพื่อนๆ ตรงนี้มีอีกลูกนะ เป็นฝรั่งหงเปาซือไส้แดงนะเพื่อนๆ ตรงนี้น่าจะใหญ่เหมือนกัน นี่ไงใหญ่แล้ว เอาเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปเก็บฝรั่งหงเปาซือให้นาโนกินนะโอเคไหมโอเคค่ะไปปูไปเลยโอ้นาโนเก็บฝรั่งมาแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวให้แม่ผ่าให้ดูนะ
ตื่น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 ตื่
ไหนนาโนแล้วหยิบมาดูแล้ว สวยไหมสวยไหมแล้วไหน
เหมือนแตงโมอ่ะ
โอ้โหว้าวมากใช่ไหมเหมือนแตงโมเลยเลยนาโนบอกกินเลยหวานไหม
ฉันอ่ะ
หวานมากเลยฝรั่งหงเปาซือนะสีสวยมากเลยนาโนชอบกินไหม
ไม่
เดี๋ยวมาดูลูกใหญ่ลูกนี้นะ เดี๋ยวมาดูอืมนี่ อันนี้มันแก่พอดีมากๆเลยนะ คือถ้ามันแก่จัดมันก็จะเนี่ยมันจะแดงแบบแดงเข้มเลยนะเพื่อนๆแต่แบบนี้แหละอร่อย
เดี๋ยวนะลองชิมดู
เอานาโนมาชิมดู แบบนี้มันจะหวานกรอบเลย มันจะไม่ค่อยนิ่ม มันจะออกมีความกรอบ เอากัดดูสิเห็นไหมดังกึดเลยมันจะกรอบมีความกรอบขึ้นหวานไหม
เหมือนมาก
อันเนี้ย มันจะแก่พอดีแบบ ไม่แก่จัดจนเกินไป มันจะหวานกรอบมาก อือหือ อืมมันโนกินเยอะเกินเลยเพื่อนๆเอานะเนาะกินเสร็จแล้วเหรอเอาเป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้เป็นไงคะ
ใครที่ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย